คือแบรนด์ S เนี่ยเราก็จะมีทั้งในส่วนของตัว cleanser moisturizer แต่ทั้งหมดเนี่ยเราสร้างขึ้นมาจากการที่เราเห็นว่ามีคนที่มีปัญหาในเรื่องของเป็นสิวและผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วก็อาจจะต้องมีการทายาสิว ซึ่งก็จะทำให้ผิวเนี่ยมีการระคายเคืองง่าย ซึ่งตรงนี้เขายังไม่มี cleanser หรือ moisturizer หรือว่าเซรั่มที่ปลอบประโลมคืนสมดุลผิวเราก็เลยมองว่าโอเคงั้นเราพัฒนา Product กลุ่มนี้ขึ้นมา เพราะเราเชื่อว่าผิวที่ดีเนี่ยเริ่มต้นจากสมดุลผิวที่ดี ธิดาการรุจิพัฒนากุลนะคะ ก็สกินแคร์แบรนด์ S เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเริ่มต้นมาจากแอปพลิเคชัน SkinX ก่อนนะคะ คือทางสมิติเวชเราเองเนี่ยก็เห็นว่าจริงๆแล้วยังมีคนจำนวนมากที่อยากจะเข้าถึงแพทย์ผิวหนังนะคะ แต่ว่าเขาไม่ถึงนะคะ หรือว่าราคาก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ในการเข้าหาแพทย์ผิวหนังนะคะ เราก็มองว่าไอ้เทคโนโลยีตัว telemedicine หรือโทรเวชกรรมเนี่ยเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่จะตอบโจทย์ ที่จะทำให้คนไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถเข้าถึงแพทย์ผิวหนังได้ ก็เลยเป็นที่มาที่สมิติเวชกับทาง SCB 10X นะคะก่อตั้งบริษัท SkinX ขึ้นมา ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหาหมอผิวหนังนะคะ จาก SkinX เองเนี่ยเรามีผู้ใช้งานเข้ามาหาหมอผิวหนังจำนวนมาก แล้วเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเนี่ยยังมองหาสกินแคร์ที่เป็นในกลุ่มของเวชสำอาง ที่จะตอบโจทย์ปัญหาผิวของเขา แล้วก็ควรจะเป็นเวชสำอางที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายด้วย ซึ่งเราพบว่ามันยังไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่ ก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์ S อย่างที่บอกว่าเราอ่ะไม่ใช่แบรนด์สกินแคร์อย่างเดียว แต่ว่าเราอ่ะมีแอปพลิเคชันที่มีโทรเวชกรรมมี telemed ด้วย ดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ปัญหาของผู้ใช้บริการจริงๆ และเราก็จะรู้ feedback ของผู้ใช้บริการ เช่น เมื่อผู้ใช้บริการเนี่ยได้รับแพทย์เนี่ยสั่งจ่ายสกินแคร์แบรนด์ S ไป เราก็จะได้รับ feedback ว่าใช้แล้วดีไม่ดีชอบไม่ชอบตรงจุดไหน ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรานำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงๆ เรามอง positioning brand S เนี่ยนะคะว่า 1 ก็คือร่วมพัฒนาโดยแพทย์โดยเภสัชกรนะคะ 2 ก็คือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราใช้เฉพาะที่จำเป็นที่เป็น essential จริงๆ ส่วนอันที่แบบสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือสิ่งที่มันอาจจะระคายเคืองผิวเราก็จะตัดออกนะคะ แต่ 3 คือเราพยายามทำให้ราคาเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่เข้าถึงได้นะคะ เป็น 3 อย่างที่เป็นโจทย์หลักของผลิตภัณฑ์ของเรา จริงๆมีอีกอันนึงด้วยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทดสอบ เรามีการทดสอบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก่อนที่จะนำมาให้ผู้ใช้บริการได้ใช้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมมากๆนะคะที่ให้โอกาสเราเนี่ยได้เป็นหนึ่งใน 25 แบรนด์นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางหลักสูตร เคมีผลิตภัณฑ์และธุรกิจเครื่องสำอางของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะที่ช่วยสนับสนุนเราคือการเข้าร่วมโครงการนี้ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆได้เข้าสู่ระบบนิเวศที่ทำให้เราได้รู้จักกับผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นๆนะคะแล้วก็ยังได้เข้าอบรมหลักสูตรนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราได้นำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปผ่านการทดสอบนะคะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยมันก็ทำให้มาตรฐานของแบรนด์เราเนี่ย ขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งนะคะก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากๆที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการ Soft Power ไทยค่ะ